ใครที่อยากเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยนะคะ capture หน้าจอ คิว อาร์ อันนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ add กันมาทาง คิว อาร์ อันนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะคะ วันอาทิตย์นะคะ ให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบได้เลย ชอบเลขไหนเชื่อมั่นเลขไหนซื้อเลขนั้นนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์วันพุธวันศุกร์สามวันนี้แก้วขอแนะนำนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับยานพาหนะตัวเองรถตัวเอง วันนี้รถตัวเองจะให้โชคให้ลาภตัดเล่นสองตัวหน้าสองตัวหลัง หรือจะเอาเลขทั้งหมดมาบวกรวมกันแล้วซื้อก็ได้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ส่วนคนวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคอีกแล้วค่ะ ถามท่านก็ได้ว่าท่านชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสบดีในวันนี้ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทนะคะ จะหญิงก็ได้จะชายก็ได้คุณรู้สึกสนิทกับใคร ไว้ใจใคร ใครให้โชคให้ลาภคุณคุณซื้อเลขนั้นนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชนสองตัวท้ายหรือสามตัวท้ายก็ได้ค่ะ ของตัวเองนะ โอเค สั้นๆง่ายๆค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ